โปรยใบปลิวหรือมีการ มีทำพลุสีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการมอบหมายให้กับทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับในภาพรวมทั้งหมดนะครับซึ่งได้มีการแบ่งมอบหน้าที่ให้กับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ปฏิบัติให้ดูแลทั้งสถานที่ดูแลเรื่องการจราจร ดูแลความสงบเรียบร้อยในส่วนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับผู้จัดการชุมนุมนะครับให้ควบคุมหรือดูแลหรือว่าสื่อสารกับผู้ชุมนุมให้เข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมายซึ่งจะมีกฎหมายหลายฉบับทีเดียวนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามไม่ว่าจะเป็นพรบการชุมนุม แล้วก็กฎหมายอาญานะครับแล้วก็ทางเรื่องกฎหมายต่างๆที่จะต้องปฏิบัติก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในละแวกดังกล่าวก็ขอให้ มีการหลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจรหรือว่า ถ้าผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะไม่ ขอไม่ให้กระทบสิทธิ์กับคนอื่นด้วยนะครับ
สิ่งที่ตำรวจจะต้องเตรียมหลังจากนี้ต้องมีการเตรียมดำเนินการอะไรนะครับกับกลุ่มผู้สนับสนุนหรือว่าการดูแลความปลอดภัยของสวสสอะไรอย่างเงี้ย
ครับหน้าที่ของตำรวจเนี่ยก็จะต้อง ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ให้ทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับในส่วนของ บุคคลที่อาจจะ ถูก เรียกว่าบูลลี่หรือว่ามีเรื่องของการร้องขอในเรื่องของความไม่ปลอดภัย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะรับเรื่องแล้วก็พิจารณาในเรื่องของการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
เราประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ขณะนี้ทางตำรวจนะครับก็มีความพร้อมนะครับในเรื่องของการ บริหารจัดการนะครับทุกภาคส่วนให้เรียบร้อยก็ขออีกฝั่งหนึ่งก็คือสำหรับผู้เข้าชุมนุมหรือว่าผู้แสดงความเห็นต่างๆเนี่ยก็ขอปฏิบัติให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้แม้จะมี หลายส่วนที่มีความเห็นไม่ตรงกันนะครับ
เราต้องเฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่า หน้าสภาก็เริ่มมีการจุดพลุอะไรอย่างประเภทนี้กันแล้วอย่างเย็นนี้จะมีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้บชน.เป็นหน่วยงานหลักนะครับในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการออกแผนก็มีทั้งดูแลเรื่องสถานที่นะครับดูแลเรื่องบุคคลหรือดูแลสถานการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
คาดว่าจะรุนแรงไหม
ก็ตอนนี้ยังสามารถที่จะ ดูแลให้เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยได้นะครับ
การข่าวพบว่ามีความเสี่ยงสูงและกับการที่จะมีการใช้กำลังในสถานที่ที่มีการนัดหมายในช่วงนับตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไปครับ
ยังไม่พบในเรื่องของ สถานการณ์ใดๆนะครับก็ยังสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยได้ครับ
และในส่วนของที่มีโซเชียลมีการปลุกระดมตรงนี้เราจะต้องมีการสืบค้นหรือว่าจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนะครับ
ครับในเรื่องของโซเชียลก็ดีนะครับก็ขอให้ ดูในเรื่องของการนำเสนอที่เป็นข้อความที่อันอาจจะก่อให้เกิด การกระตุ้นยุยงนะครับถ้าเกิดว่ามีการแสดงออกโดย ก็เรียกว่าสุจริตนะครับแล้วก็ไม่ได้กระทำผิดใดๆเนี่ยก็ถือว่าเราก็คงต้องดู แล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
อย่างไอ้เคสของสวครับที่เมื่อวันก่อนเขาบอกว่ามีการประสานตลแล้วก็ประสาน ไซเบอร์จนทราบ account ที่เข้าไปข่มขู่อะไรอย่างนี้แล้วอะครับเรามีข้อมูลตรงนี้ยังครับว่ามีกี่ account หรือจับใครได้บ้างหรือยังครับ
ตรงนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับที่จะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
แต่มี account ที่มีความเป็นชัดเจนนะครับ
ตรงจุด
ท่านสวแต่ในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่มีการ ตัดสินไปวันนี้เนี่ยตรงนี้เราจะต้องส่งกำลังไปดูแลในบางท่านไหมครับ
อย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะครับตำรวจโดยบชน.เนี่ยได้มีการออกแผน ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทั้งบุคคลทั้งสถานที่เพราะฉะนั้นในส่วนของการประเมินแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสถานที่ใดที่เห็นสมควรที่จะมีการรักษาความปลอดภัยก็ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปช่วยดูแลครับ
มีการร้องขอไหมโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ
ตรงจุดนี้ก็มีอยู่ทั้งในส่วนตำรวจเนี่ยก็คงประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะดูว่าจุดที่มีความสุ่มเสี่ยงหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลอยู่จุดไหนบ้างนะครับก็จะเข้าไปครับ
หมายถึง ตัวตุลาการเองนะที่ได้มีการพิจารณาวันนี้ได้มีการร้องขอกำลังให้เจ้าที่ตำรวจไปดูแลป้องกันความปลอดภัย
จริงๆก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วครับที่ตำรวจเนี่ยจะต้องเข้าไปดูแลความปลอดภัยในทุกสถานที่ที่อาจจะมีความอ่อนไหวนะครับหรือว่าประเมินสถานการณ์อาจจะมีเรื่องของการ ไป อาจจะมีเข้าไป ต่างๆทำกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ต่างๆนะครับ
พิเศษในส่วนของการใช้กำลังวันนี้ในเรื่องของอุปกรณ์โดยเฉพาะเรื่องเรือ ในการดูแลอพยพทางน้ำอะไรพวกนี้ มีการแผนตรงนั้นระบุไหมครับ
ท่าน ผบ.ตร.ก็ได้สั่งการให้ทางผบชน.นะครับแล้วก็ ในเรื่องของข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยครับก็ให้ใช้ ความเขาเรียกว่าการพูดจานะครับในเรื่องของการเจรจานะครับในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับให้กับทางผู้ชุมนุมหรือผู้จัดการชุมนุมนะครับให้มีความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกันให้ชัดเจนว่าจะดำเนินกิจกรรมอย่างไรนะครับที่ไหนแล้วก็เท่าไหร่ทางส่วนของตำรวจนั้นเราก็คงส่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็ดูแลในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรนะครับให้มีความเรียบร้อยและไม่กระทบกระเทือนต่อ ผู้สัญจรไปมานะให้มากที่สุดนะครับ
กำลังพลเนี่ยเราต้องตึงไปยันถึงเมื่อไหร่ฮะในส่วนที่ใช้มันมีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ตึงไปถึงระยะเวลาเท่าไหร่ฮะ
จริงๆกำลังพลเนี่ยเตรียมไว้เพียงพอนะครับแต่ว่าในเรื่องของ จะดูประเมินสถานการณ์เป็นรายวันอีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องใช้เท่าไหร่หรือจะอยู่ไปถึงเท่าไหร่นะครับ
ส่วนของต่างจังหวัดนะฮะ ตรงนี้เราได้มีการสั่งการไปยังผู้บัญชาการหรือผู้บังคับการจังหวัดในเรื่องของความเคลื่อนไหวเนี่ยคุณเห็นต่างยังไงครับ
ครับทางบชน.เนี่ยจะเป็นแม่งานหลักในเรื่องของการที่จะตระเตรียมกำลังพลในจุดต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นว่าถ้าจำเป็นต้องร้องขอก็อาจจะมีเรื่องของการส่วนต่อส่วนขยายอีกครั้งหนึ่งไปยังที่ต่างๆแต่ในชั้นนี้เนี่ยทางบชน.จะเป็นผู้ประเมินนะครับในเรื่องสถานการณ์ต่างๆว่าจะใช้กำลังเท่าไหร่นะครับ
ไม่โดยเฉพาะต่างจังหวัดที่มีการเคลื่อนไหวฮะตรงนี้เราได้ตร.ได้มอบหมายยังไงให้ใครฮะ
จริงๆนี้ก็เป็นแผนรวมทั้งหมดนะครับซึ่งจะอยู่ที่กองบัญชาการกองบังคับการที่จะมีการประเมินแล้วก็จัดเตรียมกำลังไว้แต่ละพื้นที่ ถ้าเกิดว่าเป็นต่างจังหวัดทางผู้บังคับการกับผู้บัญชาการเนี่ยก็ต้องประเมินด้วยกันแล้วก็มีการจัดเตรียมกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนั้นๆครับ
พื้นที่จังหวัดไหนพอ มีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง
ตอนนี้ก็สั่งการให้ได้ตรวจสอบครับ ทั่วไปนะครับว่าจะมีสถานที่ไหนบ้างแล้วก็รายงานขึ้นมาแต่ในส่วนที่จะเป็นแผนปฏิบัตินั้นก็ได้สั่งการไปตั้งแต่ต้นแล้วครับว่าให้สามารถที่จะ ระดมกำลังหรือว่าจัดเตรียมกำลังให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของจังหวัดนั้นๆ